กำลังเดินเรียงหน้ากันไปกินน้ำ ขณะนี้เวลาเท่าใด สี่โมงครึ่ง กินน้ำครับ ย่างเล็มหญ้าในแปลง เฮ็ดหน้าจ่อจ่อหยัง ฮะ ทำหน้าเหมือนพ่อบ่ ทำหน้าเหมือนพ่อโชควะ ไปกินน้ำกัน แช่น้ำ โอ้ มีสระแยก สระแยกน้ำสะอาด มีสระเล่น ระวังไฟเด้อ โคกหนองนา เถียงนาน้อยครับ หาว่านปลาดีกว่า